ที่นี่บ้านแม่ใจใต้ หมู่ที่ 7 ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านเล็กๆ ที่ไม่เคยมีใครคาดคิดว่าจะมีการพึ่งตนเอง คิดด้วยตัวเอง และร่วมมือกันทำให้หมู่บ้านแห่งนี้มีความเข้มแข็ง และเป็นที่รู้จักไปทั้งประเทศก็ว่าได้
ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด
การพัฒนาของบ้านแม่ใจใต้เกิดจากความคิดของผู้นำที่มีความมุ่งมั่นอยากเห็นหมู่บ้านมีความเข้มแข็ง มีคุณธรรม จริยธรรม และมีจิตสาธารณะ ประกอบกับประชาชนส่วนมากในหมู่บ้านแม่ใจใต้ก็เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม รูปแบบของคณะกรรมการหมู่บ้านจึงมีบทบาทสำคัญ ประกอบกับความคิดของผู้นำที่ต้องกระจายอำนาจและทำโดยกลไกของชุมชนทำให้เกิดแสงสว่างกับหมู่บ้านแม่ใจใต้
อย่างด้านการปกครองหมู่บ้านการพัฒนาหมู่บ้านเราก็ไป ศึกษาเกี่ยวกับการทำคุ้มบ้าน โดยคณะกรรมการไปอบรม ที่จังหวัดเชียงใหม่รุ่นที่1ของวิทยาลัยการปกครองที่อำเภอดอยสะเก็ด เราเอาประสบการณ์จากแนวนั้นมาเป็นข้อคิดถ้าเราทำได้คิดว่าหมู่บ้านเราคงจะประสบความสำเร็จ
การแบ่งหมวกหลายใบและนำเข้าสู่กระบวนการแบ่งเป็นคุ้มช่วยกันขยายความรับผิดชอบดูแลและให้มีคณะกรรมการคุ้มโดยให้คุ้มเลือกกันเอง7คนให้ตั้งชื่อคุ้มกันเองแบบประชาธิปไตยทั้ง11คุ้มรวม77คนซึ่งจะเป็นกำลังหลักในการพัฒนาหมู่บ้าน
เหมือนกิ่งไม้เล็กๆอะครับถ้าเราเส้นเดียวเนี่ยฮะมันดึงขาดง่ายแต่ถ้าเราใบเส้นเยอะๆมารวมกันเนี่ย มันก็ทำให้แข็งแรง นะฮะเรารวมเนี่ยมันอาจเป็นไปได้
เรามีความเชื่ออย่างนั้น
ครับผม
ถึงแม้ว่าจะเป็นเหมือนปลายประสาทที่ต้องทำงานให้เขาเต็มที่เลยนะเนี่ย
ใช่ครับครับ ครับ
เงินเดือนได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ เงินเดือนก็ไม่ได้แต่คำว่าเราเสียสละเรามาอยู่ถึงจุดนี้แล้ว เราสามารถที่จะต้องทำ
ถ้าจะเลือกที่เป็นกรรมการคุ้ม หรือจะเลือกเป็นกำนันหรือจะเลือกเป็นสมาชิกอบตสมาชิกเป็นนายกเนี่ย ทำไมถึงเลือกเป็นประธานคุ้มกรรมการคุ้ม
คือผมอยู่ในตำแหน่งนี้ในหน้าที่นี้เพราะความรู้ของผมก็คงจะช่วยได้แค่นี้แต่ผมว่าอาจจะศึกษาต่อไปว่า อะไรที่มันใหญ่ขึ้นอะไรเนี่ยเราศึกษาแต่ไม่มีใจที่ว่าจะต้องเดินไปถึงขนาดนั้น เราขอทำหน้าที่ในคุ้มที่เราทำอยู่เนี่ยให้ดีที่สุด
ไม่ต่างกับข้างบนทำ
นะ ไม่ต่างกับ
ทั้งที่ถ้าเราจะอยากจะขึ้นไปสู่ข้างบนเราก็สามารถแข่งขันได้
ครับ
แต่ว่าบางทีคิดว่าเหมือนประธานคุ้มเนี่ยเหมือนไม่ค่อยมีถ้าเปรียบเทียบภาษาชาวบ้านก็เหมือนไม่ค่อยมีราคาอะไรเท่าไหร่นักหรอก
ครับใช่ครับ แต่เราก็ คิดว่าเราทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ คนในหมู่บ้านของเราเนี่ยให้อยู่เย็นเป็นสุข พอใจแล้วครับ
หัวใจของกรรมการคุ้มไม่ได้ดูที่ป้ายคุ้มแต่อยู่ที่การทำงานและกรรมการคุ้มมีหน้าที่หาข้อมูลเพื่อนำมาสู่การแก้ไขอย่างแท้จริงและมีการประชุมแบบซุ้มกาแฟซึ่งจะได้ข้อมูลความเดือดร้อนและได้นำข้อมูลจปท.นำมาใช้ในการทำงานแก้ปัญหาและแยกผู้ตกเกณฑ์จปท.มาเพื่อแก้ปัญหาให้ซึ่งสรุปได้ว่าเกิดจากการทำมาค้าขายเงินทุนไม่เพียงพอเป็นหนี้เงินนอกระบบ
ก็ไปได้ดีระยะหนึ่งแต่ไม่มีปัญหาทุกปีก็ไม่มีปัญหาแต่เนื่องด้วยว่า ด้วยจำกัดวงเงินและสมาชิก เราเพิ่มขึ้น เงินไม่เพียงพอที่ตามความต้องการ เพราะว่ากองทุนเขาอนุมัติรายหนึ่งไม่เกิน 20,000 บาท ในเมื่อสมาชิกกองทุนเรามีมากขึ้นคนต้องการเงินทุนก็มากขึ้น แต่เราก็ต้องไปลดให้ได้เหมือนกันบางคนต้องการ 20,000 แต่ต้องได้ 10,000 ก็เพื่อให้กระจายเงินไปทั่วถึง
ถือมาแก้ปัญหาเมื่อเห็นว่ากองทุนหมู่บ้าน ขับเคลื่อนไปได้ไม่ไกลเนี่ยท่านผู้ใหญ่ก็เลยต้องมาคิดเรื่องของ
ครับ ออมเงินวันละบาท
การออมเงินวันละบาทใช่ไหม
ครับเก็บทุนเพิ่มเติมให้กับชุมชน
นั่นคือวิธีทางออกที่ควรจะเป็น
ครับ
นะแล้วทีนี้เราเริ่มยังไงกองทุนวันละบาทแล้วจะไปเชื่อมร้อยกับกองทุนหมู่บ้านยังไง
ก็ส่วนบริหารกองทุนเราก็บริหารเฉพาะเงินกองทุนเงินล้านไปแต่เงินออมวันละบาทเราก็บริหารปรับเปลี่ยนเอาปัญหาที่ได้พบมาแก้มาทำ จากปีหนึ่งต้องกู้ได้ครั้งเดียว ตอนนี้เรามีให้กู้ทุกเดือน และต้องชำระดอกเบี้ยทุกเดือน มีเงินกู้ทุกเดือนจากเงินกองทุนหมู่บ้านเนี่ยบางกองทุนก็6 เดือนบางกองทุนก็1 ปี2 ครั้งจบแต่ตอนนี้เรามีกองทุนเงินออมวันละบาทเนี่ยสามารถกู้ได้ทุกเดือน
เมื่อทราบที่มาของปัญหาคือการมีความเป็นอยู่และการมีหนี้สินรายรับไม่พอรายจ่ายผู้นำและกรรมการได้ลงมติให้มีเงินทุนชุมชนซึ่งออมเงินวันละบาทเพื่อแก้ปัญหาเงินนอกระบบและได้กำหนดวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งเพื่อให้สมาชิกรู้จักประหยัดอดออมและระดมทุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันและประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินงานโครงการสถาบันเงินทุนชุมชนแม่ใจใต้โดยนำเงินที่ได้กำไรจากสถาบันการเงินชุมชนมาจัดตั้งเป็นกองทุนสวัสดิการให้แก่ราษฎรในหมู่บ้านคือ สวัสดิการใช้สมุดเงินฝากประกันสินเชื่อได้เมื่อฝากเงินครบ 10,000 บาท 2. ทารกแรกเกิดจะได้รับสวัสดิการรายละ 500 บาท เด็กปฐมวัยได้รับสวัสดิการรายละ 500 บาท เด็กพิการด้อยโอกาสได้รับสวัสดิการรายละ 500 บาท สมาชิกกลุ่มอายุ 60 ขึ้นไปได้รับสวัสดิการรายละ 500 บาท สมาชิกกลุ่มเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลไม่เกิน 5 คืน ได้รับรายละ 500 บาท สมาชิกที่เสียชีวิตได้รับสวัสดิการค่าบำรุงศพรายละ 1,000 บาท และในสิ้นปีของการปิดงบบัญชีของกลุ่มก็จะมีการปันผลให้กับสมาชิกตามรูปแบบดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 4 บาทต่อปี จากความเข้มแข็งทางด้านการเงินของหมู่บ้าน และการจัดเก็บวิเคราะห์ข้อมูลจปท.ยังพบอีกว่าครัวเรือนมีรายจ่ายจำนวนมาก และส่วนหนึ่งมาจากที่ทุกครัวเรือนต้องซื้อน้ำดื่ม คณะกรรมการได้นำผลไปวิเคราะห์ปัญหาเรื่องน้ำดื่ม และนำเข้าประชาคมหมู่บ้านนำเข้าแผนชุมชน และเป็นมติหมู่บ้านที่จะสร้างโรงงานน้ำดื่มของชุมชน เพื่อลดรายจ่ายให้กับชุมชน โดยใช้งบประมาณต่างๆ และส่วนร่วมของชาวบ้านจึงได้เกิดโรงงานน้ำดื่มขึ้นภายใต้หลักการที่ว่าชุมชนจะเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตนเอง และเกื้อกูลผู้ด้อยโอกาสในชุมชน เมื่อชุมชนได้เข้าสู่แนวทางการพัฒนาแบบเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ความเข้าใจเห็นอกเห็นใจก็ดีขึ้น อบายมุข ยาเสพติด หนี้นอกระบบก็หมดไปจากหมู่บ้าน กิจกรรมต่างๆก็เกิดขึ้นในหมู่บ้าน ทุกกลุ่มทุกคุ้มในหมู่บ้าน ได้ร่วมมือร่วมใจกันทำกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน บทบาทของสตรีในหมู่บ้านเนี่ยได้มีการทำกิจกรรมหรือมีการเข้ามามีส่วนร่วมบทบาทยังไงกับ เป็นหนึ่งในถือว่าในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนี้บ้างครับ
ถ้ามี กิจกรรมในหมู่บ้าน ช่วยประสานงานแม่บ้านมาช่วยในงานอย่างในวันนี้นะคะ
ครับ
ก็ประสาน แม่บ้านมาทำส่วนร่วมทำอาหาร อย่างนี้ค่ะ
ก็ได้รับการประสานจากทางท่าน ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านค่ะ จาก
เข้ามามีส่วนร่วมทุกครั้ง
ทุกครั้งค่ะบางทีงานวัด ก็มีส่วนรวมก็หาบอกให้ทางแม่บ้านกลุ่มสตรีแม่บ้านช่วยทางวัด ถ้าทางโรงเรียนมีงานกิจกรรมก็ ประสานกลุ่มสตรีแม่บ้านช่วยทางโรงเรียนค่ะส่วนมากจะเป็นช่วยทางส่วนรวม
อย่างงานประเพณีงานปีใหม่งานสงกรานต์งานเข้าพรรษาอะไรพวกนี้สตรีก็ได้รับการ เรียนเชิญเข้ามา
ค่ะช่วยทางด้านงานทางด้านที่รับเชิญมานะคะ
คิดว่าความเป็นสตรีเนี่ยบทบาทของสตรีในวันนี้เนี่ยซึ่งจะก้าวมาเป็นตัวแทนเป็นผู้นำของหมู่บ้านขึ้นมาเนี่ยมีความเหนื่อยยากมั้งไหมฮะดาบก็แกว่งเปลก็ไกวเนี่ย
ค่ะมีค่ะ บางครั้งก็เหนื่อยท้อเหมือนกันค่ะคิดว่าส่วนรวมในหมู่บ้านนะคะ อยู่ตรงนี้นี่ไม่ยอมท้อค่ะเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมค่ะ
อีกทางด้านของการส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่ดี บ้านแม่ใจใต้ได้พัฒนาให้ใช้พื้นที่หน้าบ้านของครัวเรือน ทุกคุ้มให้เป็นหน้าบ้านน่ามอง สวยงาม กินได้ ช่วยสังคมได้ ทำถนนหมู่บ้าน ให้เป็นถนนแห่งความสุข ซึ่งหมายถึงถนนที่สวยงาม เป็นอาหารจิต อาหารกาย อาหารใจ และได้แก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม ด้วยการงดเผาขยะ และต้องมีกฎที่เข้มงวด ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม หมู่บ้านก็ไม่ละเลย เช่น ผู้สูงอายุเผาขยะมูลฝอย ก็จะงดจ่ายเบี้ยยังชีพในเดือนนั้น และให้ไปรับสมทบในเดือนหน้า ปัญหาหมอกควันก็ลดลง เศษวัชพืช ใบไม้ได้ถูกนำไปใช้ในการทำปุ๋ยชีวภาพ จากชีวิตสีเขียว ชุมชนสีเขียว ได้นำไปสู่กาดก๋อมสีเขียว ซึ่งเป็นกาดปลอดสารพิษ ผลผลิตพื้นบ้าน การกินอยู่อย่างพอเพียง เป็นกาดแบ่งปันด้วยน้ำใจมากกว่ากำไรด้วยเงินตรา สินค้าที่เป็นความภาคภูมิใจของบ้านแม่ใจใต้ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาที่ได้สืบทอดกันต่อกันมา ได้สร้างรายได้ที่มั่นคงมายาวนาน คือเครื่องประดับจากทองเหลืองชุบเงิน ได้จดทะเบียนขึ้นเป็นวิสาหกิจชุมชนของหมู่บ้าน ในกลุ่มโอท็อประดับ 4 ดาว มีออเดอร์ที่แน่นอน ได้ทำเป็นอาชีพ และมีรายได้ตลอดปี และได้ขยายไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงอีกด้วย การเริ่มต้นที่ดีของหมู่บ้านแม่ใจใต้ก็จะถึงยุคหนึ่งที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นผู้นำและกรรมการได้มีวิสัยทัศน์ที่จะมองไปข้างหน้าเพื่อให้คงอยู่สืบไปก็คงจะขาดเสียไม่ได้สำหรับผู้ที่จะมาสืบสานแนวคิดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข นั่นก็คือการสร้างคนรุ่นใหม่ ลูกหลานของเขากลุ่มเยาวชนต้นกล้า เมล็ดพันธุ์แห่งความดีที่จะสืบทอดแนวคิดวิถีชีวิตที่สวยงามแห่งนี้เอาไว้ และจะเป็นต้นกล้าที่เติบใหญ่สรรสร้างไว้ให้ชุมชน เยาวชนต้นกล้าคือวันพรุ่งนี้ของบ้านแม่ใจใต้ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข
มีจุดอ่อนตรงไหนบ้างไหมที่อยากจะฝากคณะกรรมการพ่อหลวง แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยอยากจะให้ระแวดระวังสิ่งที่น่าเป็นห่วง ถือว่าเป็นผู้มีประสบการณ์
อ๋อสิ่งที่น่าเป็นห่วง ก็เรื่องการเมืองที่เข้ามาแทรก
ยาเสพติดไม่กลัว
ยาเสพติดไม่กลัวเพราะเยาวชนเราก็ปลูกฝัง พ่อหลวงเราก็เอาเยาวชนเราเข้ามาแล้ว เพื่อที่จะส่งเสริมให้เขารู้ ว่า สิ่งเสพติดมันไม่ดี
ขยายความตรงนี้เรื่องการเมืองทำไมถึงกลัวเรื่องนี้กลัวหนักกว่ายาเสพติดอีกเหรอ
กลัว กลัวหนัก
มันจะมี
มันมีอันตราย
อันตรายมากกว่ายาเสพติด
มันทำให้แตกต่างแตกแยก
อันตรายทำให้แตกแยก นะ การเมืองเนี่ยมันจะมีเข้ามาเกิดมามีสองขั้ว
ครับอาจจะขั้วไหนก็แล้วแต่
ขั้วไหนแต่เข้ามา ยุยงปงปั่นอันนั้นหน่อยนิดหน่อย เดี๋ยวก็เป็นเรื่องอย่างทุกวันเนี่ยประเทศเราไม่มีความสงบสุขเพราะ
อย่างนี้ตอนนี้ว่าการเมืองที่จะเข้ามาท่าน อดีตพ่อหลวงเนี่ยเราคิดว่าจะมาช่องไหน ประชาชนกรรมการหรือผู้นำหรือยังไงจะเตือนใครล่ะจะเตือนใคร
นี่แหละมันจะ มาเนี่ยโดยมากเราจะต้องเตือนประชาชน
ล่ะเข้ามาหาผู้นำก่อนดีไหม
โดยมากผู้นำแข็งแกร่งนี่โดยมากเขาจะไม่ค่อยเข้ามา
บางทีก็อาจจะใจอ่อนได้นะ
<laughs> ไม่แน่เนาะแต่ไม่ได้ไม่มีโดยมาก
ประเมินต้องพยายาม
ผู้ใหญ่เขาจะไม่เข้าเขาจะหาเข้าที่ช่องเล็กๆข้างล่าง
ถือว่าหมู่บ้านนี้ได้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยได้สร้างภูมิต้านทานเหมือนแหเหมือนตะข่ายเลยนะ
เหมือนแห เพราะปีนี้เราได้รับหมู่บ้านประชาธิปไตยดีเด่น
สร้างเครือข่ายขึ้นมาเหมือนสร้างเครือข่ายโดยธรรมชาติในคุ้มในอะไรพวกนี้นะ
เออ เออใช่ เพราะรุ่นพ่อนี่สร้างภูมิไว้หมด
แล้วจะไปกลัวอะไรเรื่องการเมืองในเมื่อเรามี
มัน
มันจะมีช่องไหนว่างเข้ามาอีกอะ
ก็ไม่แน่นะเราประมาทไม่ได้
ต้อง ระแวดระวังไว้
ต้องระแวดระวังด้วย เนาะ การเมืองมันเรื่อง
ตอนนี้ก็มีเข้ามาเหมือนกัน
มันมีเข้ามาแต่เจาะไม่ได้นั่นแหละ
เจาะไม่ได้ แต่ข่าวพวกนี้มันจะรู้เข้ามาถ้าลองเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยทันทีเลยว่ามาจากเส้นไหนสายไหน
แต่ถ้าวันนี้ถ้ามีการเมืองนักการเมืองคุณไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นนักการเมืองมานะ
จะมีตัวแทนมา
แค่นั้นจะมีตัวแทนก็คือ นายกของเราเท่านั้นเองแต่ตัวแทนของนักการเมืองไม่มีพรรคไหนไม่มีมา
ไม่ให้เข้าหรือว่า
เขารู้
เขารู้ <laughs> เขารู้
มาแล้วไม่มีประโยชน์
พอสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝัน คืน
ความสุขคือความพอเพียง ถ้าคนมีความสุข เราก็มีความสุข ถ้าคนไม่พอเพียง ไม่มีความสุข เราก็ไม่มีความสุข พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
เพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข